สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับจ้องชาวไร่อีกครั้งหนึ่งครับผมก็อยู่กับช่างแมนเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเจ้าเครื่องหางตัดอ้อยนะครับติดรถไถเล็กของเรานะครับ
ครับจ้องชาวไร่
ของจ้องชาวไร่รุ่น SSV เนี่ย
ครับผม
ในเวอร์ชันที่สมบูรณ์แล้วจะเป็นอย่างไรนะเรามาดูกันเราเริ่มจากตรงไหนดี
ครับ อ่า
ที่เราเปลี่ยนแปลง
เริ่มเริ่มจากระดับความสูงก่อนเลยครับ
ครับ ระยะความสูงอ่า
ครับผมต้นแบบของเรานะครับ
ครับ
จุดนี้มันจะอยู่ด้านล่างครับ
อื
ช่วงนี้ช่วงนี้มันจะสูงสูงมาก
ม อ๋อนี่นะฮะ
สูงมากพอเวลาเรา ถ้าเจอถนนสูงๆหรือร่องน้ำครับ
อืม ครับ
มันก็จะทำให้ ใบตัดเราเนี่ยคูด
ก็คือยกเหมือนยกไม่พ้นสันไม่พ้นหัวร่อง
ใช่ครับพอไม่ยกหัวร่องเนี่ยมันก็จะทำให้หนึ่งกินกินกำลัง
กินกำลังของ
เผาเนี่ยครับเผาชุดเผาตัดครับ
เพา ใช่
ชุดเผาตัดชุดอะไรต่างๆเนี่ยครับบางทีใบสะดุดก็จะทำให้ใบหักได้
อืม ครับ อื
เราก็เลยดัดแปลงมาทำยกให้เฟืองท้ายลอยขึ้น
ม ให้เฟืองท้ายมันลอยขึ้น
ให้ให้โครงมันต่ำลง
เพื่อที่ว่าเวลาเรายกจะได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วแล้วเราจะมีตัวนี้มาค้ำ
อืม
ยึดไว้ครับ
อืม
กันไม่ให้ไม่ให้มากินแรงตัวนี้เยอะ
อ๋อ
สมมุติว่ามัน อดไม่ได้จริงๆที่จะไปต้องกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ต้องโดน อ่า ครับ
มันใช้ใช้ตัวนี้เป็น safe ไว้ครับ safety ไว้ครับ
อ๋อก็จะมี safe นะครับโอเค
ครับผม
อ่าแล้วมาต่ออีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าในส่วนของ
ชุดตัดโคน
ตัวตัดอ่าชุดไอ้นี่คือจานตัดโคนขนาดเท่าเดิม
ครับ
นะครับสิ่งแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือของเดิมคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นว่ามันมีตัวเตะอ้อยอยู่
ใช่ครับ
ที่เป็นอ่าตั้งขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าถามว่าทำไมตัวนี้เราถึงตัดออกไปอะครับ
อย่างแรกเลย
ครับ
ตัวที่ปัดโคนนะครับ
อืม
จะใช้ได้กับอ้อยล้มเท่านั้นครับ
อื
พอเวลาเราตัดฟางมา
ม อืม
เราป้องกันไม่ให้อ้อยมันเสียบเข้าไป
อืม
เราก็ใช้ตัวนี้ครับตบออก
ประตบออกอ่า
ครับ แต่ซึ่งเราใช้งานจริงที่เราไปเทสมาแล้วเนี่ยหลายๆหลายต่อหลายรอบเนี่ย
ครับ ครับ
จุดนี้มันมีข้อเสียก็คือพอเราตัดอ้อยตั้งนะครับ
อ่า ใช่
พออ้อยล้มไป แล้วจานใบใบใบปัดตัวนี้ครับมันจะไปปัดโคนอ้อย
ครับ อ่า
แล้วทำให้อ้อยล้มไปข้างหน้า
ใช่คือกลายเป็นว่าปัดแรงเกิน
ใช่ครับ
อ่าก็คือแล้วปกติแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราตัดอ้อยตั้งมากกว่าอ้อยล้ม
ใช่
เนอะ
ใช่ครับ
ตัวเนี้ยยังไงเราใช้ตัดอ้อยตั้งมากกว่าอ้อยล้มแน่
ใช่ครับ
ก็เลยไอ้ตัวเนี้ยเลยคิดว่าเอาออกดีกว่า
เอาออกดีกว่า
แล้วเปลี่ยนมาเป็นแค่ ตัวนี้แทน
นี่ครับกันพันครับ
อ่าเป็นตัวกันพันนะครับเล็กๆนี่
คือกันกันน็อตไม่ให้น็อตเนี่ยเกี่ยวกระเถาหรือว่าใบอ้อยอะไรที่มันจะทำให้มันพัน
อืม อืม ใช่
พันเผาได้
อ่าแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้น็อตเนี่ยมันสึกเร็ว
ใช่ครับ
ด้วยนะตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบลดแรงปะทะให้ก่อนจังหวะแรกนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็สามารถเตะอ้อยได้นิดๆอ่า
ได้แล้ว เราย้ายตัว
อืม แล้วตัวนี้อ่ะ
ขาค้ำเลยครับตัวนี้
ขาค้ำอืม
ของของเดิมเราจะยึดอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เฉียงลงมา
อ่าอ่าเฉียงถึงถึงพื้นเลย
อ่าใช่ครับคือต้นต้นแบบเรานะครับ
เฉียงถึงพื้นเลย ใช่
เราก็เปลี่ยนใหม่ครับ
อืม
<coughs> เราจะไม่ยึดตรงนี้แล้วเพราะตัวนี้มันมันเป็นจุดอับจุดบอด
ครับผม
ซึ่งพอเวลาอ้อยล้มมันจะเสียบเข้ามา
อืม
พอเสียบเข้ามาแล้วกว้างตัวนี้แล้วทำให้มันรูดอ้อยไป
อืม
ทำให้จานเราเนี่ยตัดไม่ได้
อ่า
คือมันล้มล้มแล้วมันแทงเลยครับ
อืมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ปรับปรุง
ครับ
เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก
ถูกครับ
อีกชุดหนึ่งโอเค
ครับผม
อ่ะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของจุดหลักดีกว่าช่างแมนคือ
ครับ
ลักษณะของการวางเพลา
ครับ
วางเพลาเอ่อเนี่ยเพลาไอ้เฟืองท้ายตรงนี้นะ
ครับผม
อันเก่าเนี่ยวางเหมือนต่ำๆอันเนี้ยมีการแบบยกสูงขึ้นมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะยกสูงขึ้นมาเลยอืมอยากถามว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้
วางต่ำครับ ครับ ครับ ถ้าเราไม่ยกตัวนี้สูงขึ้นมา
อ่า
แล้ววางคานต่ำลงไปก็จะเป็นตัวจุดจุดที่มันทำให้กระแทกเป็นจุดด้อยของเรา
อืม อืม
ครับเราก็เลยทำให้จับขยับตัวนี้สูงขึ้น
อืม
ซึ่งความสูง ความสูงของเพลาตัดหรือว่าเฟืองท้ายที่เรามาตัดเนี่ยครับ
อืม
กับเพลาลูกนี้
ครับ
อยู่เท่าเดิมนะครับ
อ๋อจริงๆอยู่เท่าเดิมเพียงแต่ว่าโครงเราลดลงมากกว่า
อยู่เท่าเดิมนะครับ เราขยับโครงไว้ไว้ข้างล่าง
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะทำแล้วมันจะต่อสูงต่ออะไรนะเพียงแต่ว่าเราปรับเรื่องโครงสร้างให้เหมาะสมขึ้นดีกว่าใช้คำนี้
ครับ ใช่ จุดจุดนี้คือตำแหน่งเดิมหมดเลยครับ
อืมตำแหน่งเดิมหมดเลย
ครับ
อืม
ตัวเนี้ยเกษตรกรไร่อ้อยทางบ้านเราเนี่ย
ครับ
อย่างที่ผมบอกครับเขาใช้ แอล วัน กันส่วนใหญ่
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ แอล วัน เนี่ยจะใช้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบแรงถึงยี่สิบสี่แรงที่ที่ใช้กันทั่วไปเนี่ย
อืม ครับผม
รถจะใช้กระทะขอบยี่สิบสี่นิ้ว
อ่าเขาเขาอ่าใช่
ใช่ครับตัวเนี้ยผมก็เลยคำนวณให้ค่อนข้างตรงที่สุด
อืม
กับเพลา พี ที โอ
อ๋อก็ทำให้เอ่อการบิดตัวน้อยหน่อย
ครับ การพอเวลาเราสวมเพลา พี ทีโอเข้ามาแล้วยอยมันจะไม่หักเยอะ
อืม ยอยอ่ายอยไม่หักเยอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารถรุ่นอื่นจะใช้ไม่ได้
ครับ ได้ครับ
คุณผู้ชมผมเข้าใจดีนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะใช้เป็นเอ่อ บี เอ็ด บี สี่ บี เจ็ด คูโบต้าเยอะแยะใช่จริงๆใช้ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าอ่ายอยอาจจะมีการ
ครับ ใช้ได้หมดครับ ครับ งอมากกว่าเดิมนิดนึง
งอมากกว่าเดิมนิดหน่อยมากกว่านะครับอันนี้เพราะว่าตัวรถนั้นเตี้ยกว่า
ครับ ครับ ถูกครับ
ตัวรถนั้นเตี้ยกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนิดนิดนึงนะ อ่าเรื่องของยอย อ่านี้ อ่า นี่ให้ช่างแมนให้ดูไอยอยตัวนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณผู้ใช้งานรถไถเนี่ยมักจะมีอยู่แล้วติดรถ
ครับ
เพราะงั้นยอยตัวนี้เราไม่ได้แถมไปให้นะฮะ
ครับบางคนก็ใช้ตัวนี้ไปปั้นดินบ้างอะไรบ้างจะต้องมีติดรถอยู่แล้วครับเวลาเราซื้อมา
นะ อ่า อืม อ่าต้องมีอยู่แล้วเนอะแต่ถ้าไม่มีคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อมีทั่วไปมีขายทั่วไป
ครับ ครับ มีทั่วไป
อย่างมากถ้าอะไรไม่ได้จริงๆศูนย์คูโบต้าก็มี
ครับ
นะครับ
แต่ตัวนี้เราเบิกสูตรมา
ราคา อ่าอันนี้เราเบิกศูนย์มาเลยเพื่อเพื่อให้ดูว่าเราของเรามาตรฐานใช้ได้นะทีนี้เดี๋ยวให้ช่างแมนลองให้ดูตรงนี้ว่าเวลามันต่อนะครับสาธิตนิดนึงนิดเดียว
ครับ ครับ ครับ
ก็คือ อ่ายอยฝั่งหนึ่งแล้วก็กดนะครับกดตรงนี้อ่ามันจะมีล็อกกดปุ๊บสวม
แล้วก็ มันจะมีล็อกครับ สวมเข้าไปครับ นี่ครับ
อ่าสวมอย่างนี้นะครับ
พอพอสวมเข้าไปสุดร่องครับร่องนี้แล้วสลักเนี่ยจะเด้งขึ้นมาครับ
แล้วก็ อ่า อ่าสลับจะเด้งขึ้นมา
ครับแล้วกันหลุดไปในตัว
อ่าทีนี้แล้วก็ถ้าเป็นรถ
ครับ
แอล วัน เนี่ยมันจะได้ระนาบคล้ายๆอย่างนี้เลย
ประมาณนี้ครับ
นะมันจะแบบค่อนข้างที่จะเป็นแนวตรง
ครับ ถึงหักก็จะหักน้อยมาก
หักน้อยมาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกอของคูโบต้า มันจะต่ำลงหน่อย
ครับของของรถไทยเอาง่ายๆคือรถไทยครับตามที่เราเรียกกันทั่วไป
อ่า อ่าถ้ารถไทยเนาะ อ่าก็จะต่ำลงนิดนึง
ครับ
อืม
ก็จะทำให้ประมาณเหมือนเหมือนเหมือนห้อยไปประมาณนี้ครับก็จะมีจุดหักตรงนี้นิดนิดนึง
ห้อยประมาณนี้ ก็ ก็ยังอยู่ในระยะที่มันทำงานได้อยู่แล้ว
ซึ่ง เราทำงานได้ครับเพราะว่าตรงนี้ครับอ่ามันจะมีรอยหักอยู่แล้ว
อ่ายอมไม่ให้ตัวได้อยู่แล้วนะ
พอเวลาเราหมุนมันก็จะชักออกเข้าออกอย่างนี้ได้ครับ
อ่าประมาณนี้
ครับ
อ่าก็คืออันนี้เราทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอันนี้เราไม่ได้แถมไปให้เพราะว่าคุณผู้ชมมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แถมไปก็เหมือนกับเพิ่ม
เราขาย
เพิ่มเออเหมือนเราขายมากกว่า
เหมือนเราขายมากกว่า
ยังไงเราก็ไม่ได้เราก็ต้องคิดตังค์อ่ะอ่าพูดตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเท่าที่จำเป็นดีกว่า
ใช่ครับ ครับ ครับ
โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นว่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมดู อ่าเรื่องของการจัดเรียงเฟืองท้ายตรงนี้
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเพลากลางของเราเนี่ยเรียงเป็นแนวตรงใช้ได้เลยตรงเลยแหละไม่ใช่ใช้ได้แต่ตรงดิกเลยการเรียงตรงๆเนี่ยมันก็ทำให้การให้กำลังมันก็ดีการบิดตัวอะไรมันก็น้อยนะครับ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ซึ่งจะแตกต่างจากตัวต้นแบบ
ครับ
อันนั้นจะเบี้ยวๆหน่อยเพราะว่านั่นแหละโครงสร้างเราไม่ได้ทำมาโดยเฉพาะ
ตัวนั้นไม่ตัวนั้นเราไม่ได้เข้าแบบครับ
ใช่โครงสร้างเราไม่ทำมาโดยเฉพาะนะในเรื่องของบางทีเรื่องการที่คุณผู้ชมเอาไปใช้นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมก็ต้อง
การดูแลรักษา
ดูแลรักษานิดนึง
ครับ
จุดนี้อ่านี่คืออะไรครับเนี่ย
คือตัวนี้เราสำหรับไว้ปิดน้ำมันเกียร์ครับ
ปิดน้ำมันเกียร์
น้ำมันเฟืองท้ายหรือว่าเรียกกันก็ห้องเกียร์
อื ม อ่าก็คือเราจะมีเป็นลักษณะของการเช็คเหมือนการเช็คน้ำมันทั่วไป
ไม้ปูนเหมือนเหมือน
อืม
วัดน้ำมันเครื่องเลยครับ
ใช่ก็คือถ้าอันนี้ก็คือระดับแม็ก
ระดับแม็ก
นะตรงนี้คือแม็ก
คือระดับสูงสุด
อ่า
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้ก็ต้องเติมแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าจิ้มไม่ติดเลยก็คือแสดงว่าวิกฤตแล้วล่ะ
ก็คุณก็ต้องดูแล้วล่ะ
คุณ คุณต้องดูแลบ้างนะครับตรงจุดนี้
ครับ
นะครับอันนี้เราก็คือทำให้ดูแลได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับแต่กับตัวนี้ล่ะ ถ้าตัวนี้เนี่ยเราจะเช็คน้ำมันยังไง
เช็คจุดนี้ครับ
อ่ามันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมน็อตนี้เลยนะ
ครับ
อ่าก็คือว่า เวลาการเวลาเราเติม
ครับ
เราต้องเติม
ก็เปิดเหมือนเราเช็คน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายทั่วไปเลยครับ
เปิดตรงนี้ อ่าก็คือเปิดน็อตนี้ออกมา
ใช่ครับน้ำ
ตั้งตั้งขาให้ได้ในระนาบก่อนก็ลากขาในระนาบก่อน
ใช่ แล้วแล้วน้ำมันเสมอด้านล่างเหมือนเราเช็คน้ำมันเกียร์เลยครับ
อ่าก็คือเติมไปจนพอน้ำมันล้นก็พอล้นออกมาปื๊ดก็ปิดเลยพอแค่นี้นะครับนี่คือระดับน้ำมันที่เหมาะสมสำหรับตัวลูกนอนนี่นะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วจุดนี้ก็คืออ่าเป็นท่อระบาย
อ่าแล้วก็ตรงนี้ อืม
ด้วยด้วยความเร็วของเฟืองท้ายที่ปั่นนะครับ
อืม
มันจะทำให้ห้องห้องข้างในเนี่ยเกิดความร้อน
อื
เราก็เลยต้องมีรูระบายระบาย
ม รูระบายนะครับ
ระบายความร้อน
เพื่อระบายความร้อนออกมานะ
ใช่ครับ
แต่บางทีบางครั้งมันอาจจะเกิดมีน้ำมันพ่นออกบ้างนิดหน่อยอันนี้ถือว่าปกติ
นั้น ครับ
ถือว่าปกตินะครับ
ครับ
อืมไม่มีปัญหาอะไร
ครับอาจจะพ้นก็ได้หรือไม่พ้นก็ได้ครับ
อ่ามันอาจจะไม่พ่นก็ได้เพราะว่าเราค่อนข้างจะทำมันไว้สูงพอสมควรนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเผื่อไว้ก่อนนะครับอาจจะเดี๋ยวคนไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าเออมันเด่เด่ไว้ทำไมเกะกะอย่างนี้ไปเอาออกซะ
ครับ ครับใช่ ครับ
อ่าโอเคไปต่อที่ใบตัดครับผม
ครับ
คือวิธีการติดตั้งช่างแมนเวลาเราติดตั้งทำไมอันนี้คือเหมือนเป็นลักษณะของการคว่ำใบเลย
อ่าผมผมให้ดูทางนี้จะเห็นแสงชัดกว่านะ
อ่าตรงนี้ชัดกว่านะเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
คือ
โอ้น็อตมันก็
เรามันต้องการให้พอดีครับ
ให้พอดีเราทำพอดีนะฮะ
ใช่พอดีมันจะได้ไม่กินกำลังน็อต
ใช่อ่ะ
แล้วด้านล่างด้านล่างเราจะมีซองล็อก
ก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูซองแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ
ด้านล่างเราจะมีซองล็อกใบ
คุณผู้ชมดูนะมันจะมีซองล็อกใบสองชิ้นนะครับเพื่อกันไม่ให้ใบดิ้น
เนี่ยครับ ใช่ครับ
อย่างนี้
ครับ
โอเค
แล้วให้ให้สังเกตใบมีดนะครับมันจะมี
อืม
นี่คือหน้าเรียบ
ครับผม
ด้านนี้จะมีหน้าสไลด์
อ่า
ถ้าใส่อย่างนี้ครับคือเอาสไลด์
สไลด์ขึ้นบน
สไลด์ไว้บนคือเหมือน
สไลด์ไว้บน
หน้าโค้งแล้วกันเราเรียกว่าหน้าโค้งแล้วกันไว้บน
อ่าหน้าโค้ง อืม
คิดถึงเวลาเราใช้ซิวครับ
อ่า
พอเนี้ยพอเวลาฟันมาครับ
อ่าเวลามันฟัน
มันจะทำให้ใบเนี้ยมุด
อ่าใบจะใบจะฉลับลงต่ำ
ใช่
อืม
เหมือนเวลาเราเจอหิน
อืม
เจออะไรแข็งๆนะครับ
อืม
ถ้าเราใช้หน้าเนี้ยมันจะมุดลงไป
อ่า
ครับ
ใช่
แล้วมันก็จะทำให้ติดได้แล้วก็มีมีอาจจะมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้า
อ่าแต่ถ้าเราพลิกปุ๊บ
ถ้าพลิกขึ้นมาด้านนี้พอเวลาฟันปุ๊บ
อืม
มันจะใบตัวนี้ครับจะทำให้ลอยขึ้น
จะเฉจะเหินขึ้น
ใช่เวลาเราเจอหินหรือเจอไม้ที่อันเล็กๆไม่ที่ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใช่ว่าไม้เราก็ตัดได้นะ
อ่า อืม อืมอืม อ่ามันไม่ได้อย่างนั้นนะอ่า
ครับพอเวลาเราฟันปุ๊บมันอาจจะลอยขึ้น
อืม
อาจจะนะครับมันอ่าถ้ามันไม่มากเกินไป
อาจจะ คือ มันช่วยได้นิดหน่อย
ใช่ใช่
ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ไม่ช่วยอะไรเลยอ่าก็คือแนะนำให้ตัดอย่างนี้ซึ่งประสิทธิภาพมันไม่ต่าง
ใช่ครับ ครับ
มันตัดได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงก็คือนี่เป็นจุดที่เราแนะนำว่าการติดตั้งนะครับควรติดตั้งใบในลักษณะของคว่ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้นะครับ
แล้วเวลาใส่ก็เอ่อเลือก
สอดเข้าไป
เรามีรูหลายรูครับ
อืมอืม
คือหลายระยะหลายระดับให้เราเลือก
อ่า
ถ้าเราต้องการอ่าอย่างอย่างนี้
อืม
ก็คือมันก็จะกินน้อย
ใช่มันก็อ่าแต่ระดับที่เราแนะนำ
ครับ ถ้าระดับแนะนำเราจะให้ออกมาหนึ่งรูครับ
ออกมาหนึ่งรูอย่างนี้นะครับออกมาหนึ่งรู
ครับ ประมาณสามนิ้วกว่า
อืมประมาณสามนิ้วเศษๆนะครับประมาณนั้น
ๆครับ ประมาณแปดเซนนะครับ
อ่า
ที่ที่ที่กะกะนะ
ครับก็ประมาณนี้แล้วเราก็แล้วเราก็จับน็อตไปตามปกติ
ครับ ครับผม จับน็อตจับน็อตเลยครับ
โอเค อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีหลัง อ่าอ่ะแขนผลักหน่อยแล้วกัน
ครับ
แขนผลักเราก็คือปรับเลื่อนได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
ครับ ครับ
ไปเร็วๆก็คือ
ถอดน็อตถอดน็อตด้านนี้
ใช่ถอดน็อตตรงนี้ก็คือปรับเพื่อเลื่อนได้นะครับ
ครับ ปรับได้สามระดับครับ
อืมแต่โดยมากเราจะตั้งระดับที่เหมาะสมให้ไปอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวที่เหลือก็ไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ครับ ครับ
อ่ะ ขาสกี
ครับ
ขาสกีเป็นยังไงบ้าง
สกีของเราจะมีรูตั้งนะครับ
อ่าใช่ตรงนี้นะครับ
ตั้งได้สามระดับนะครับ
อืม
ครับ เอ่อเวลา เราถ้าถ้าเราอ่าต้องการให้มันฟันดินน้อยอ่ะเราก็เอาลงมาแต่ถ้าต้องการให้มัน
อืม อืม
ต่ออ้อยต่ำที่สุด
อืม
ก็ยกขึ้นมาแต่จริงๆตัวนี้ผมแนะนำว่าไม่ไม่ต้องไปปรับครับเพราะว่าที่เรา
ไม่ต้องขยับ เรา อืม
ที่เราไปลองมาเนี่ยก็คือระดับเนี้ยครับ
อ่ะเราจะตั้งไปประมาณนี้
ครับ
ที่เหลืออยู่ที่ความพอใจของคุณผู้ชมแล้ว
ครับ
จุดสุดท้ายที่ผมเห็นเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ สปริงใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เหตุผลคืออะไร
ซึ่ง สปริงตัวนี้ใหญ่ขึ้นน่ะโดยจริงๆแล้ว
อืม
เหตุผลมันไม่ใช่ว่าเพราะว่าต้องการให้แข็งหรืออะไรนะครับ
อืม
คืออันเนี้ยมาอาจจะนอกเรื่องมันสักนิดนึง
อืม
ลูกค้าก็ถามมา
อ่าลูกค้าลูกค้าไม่สบายใจ
ไม่สบายใจเอ๊สปริงเล็ก
ว่า มันเล็กไปไหม
มันจะไหวไหม
อ่าเราจัดให้
เราจัดให้ครับ
เราจัดให้คือจริงๆงานเดิมอ่ะมันก็พอแล้ว
ครับ มันก็พอแล้วครับเพราะตัวเนี้ย
แต่ในเมื่อไม่สบายใจเราจัดให้ไปเลยอ่า
ของเรานะ ใหญ่หรือเล็กมันไม่ได้ไม่ได้มีผลกับการรับน้ำหนัก
อ่าไม่ได้มีผลใช่
ครับ
อืม
เพราะที่ที่มีผลต่อการรับน้ำหนักคือของเราเนี่ย
อ่าก็คือตัวจานนี้มากกว่า
ตัวเนี้ยตามท้องตลาดมีค่ายนะครับไม่ใช่เราสั่งทำ
อ่า
อ่าเนี่ยครับ
ถ้ามันสึกไปอะไรไปถึงเวลาคุณผู้ชมไปหาซื้อเปลี่ยนเอาได้เลยเราไม่ได้กักอะไรไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ มีทั่วไปครับ
มีทั่วไปนะไอ้
หรือถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆก็
ก็มาอ่ะติดต่อมาได้ก็เราก็ไม่ได้ขายเอากำไรอะไรหรอกบอกตรง
ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อเรามาได้ครับ ใช่เราบริการเหมือนลูกค้าเราครับ
บริการดีกว่าเออ ก็เวลาใส่คือเวลาเรายกไปเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ใส่ให้
ใช่ใช่
แต่เราจะติดตั้งหน้างานมันก็ไม่ยากเพราะว่ามันมีรูของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับรูอย่างนี้มันก็
ครับ
จะตรงกับ
จุดยึดเนี่ยครับ
ตัวน็อตนี้อยู่แล้วแล้วก็แค่
ใส่เขาคอมเข้าไปครับ
เราแค่แค่สอดไปแล้วก็จับน็อตแค่นั้นเองไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับอันนี้พอดีเราตั้งไว้ยังไม่ได้ระดับมันเลยใส่ไม่ได้
ใช่ครับ ครับ ครับใช่
อ่าแต่ถ้าถึงเวลาจริงมันใส่ได้แน่ๆ
ครับ
ครับผม
อีกจุดหนึ่งที่เราแก้ไขมาเนี่ยคือด้วยที่เราไปลองเทสมาหลายๆหลายต่อหลายเที่ยวเนี่ย
โอเค อือฮึ ครับผม ครับ
ของเรา จะยาวออกมา ยาวออกมาด้านล่างครับ
อ่า ครับอ่า
พอเวลาเรา เลี้ยวหรืออะไรสักอย่าง
อืม
มันจะปั่นไอ้ปาดโดนอ้อยครับ
อื
ครับเราก็เลยแก้ไขขึ้นมาให้มันเสมอห่างเนี่ย
ม อืมอืม
ถ้าถ้าห่างไม่ตบลูกกลิ้งก็ไม่ตบครับ
อ่าแค่นั้นก็คือลดลดระยะเอ่อการกลับตัวอะไรอย่างนี้ได้นิดหน่อย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับนี่นะครับดุมขัดถ่ายของเรา
อืม
อ่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะเอ๊ะน็อตก็ไม่มีตรงนี้แล้วเราจะถอดซ่อมยังไงถอดซ่อมได้หรือเปล่า
อ่าใช่ อ่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเสียขึ้นมาทำไง
ใช่ครับตรงนี้ครับ
สรุปก็คือเรายึดไปด้วยทำเป็นหน้าแปลนยึดน็อตไว้เลย
ใช้เราเรามีน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้หน้าแป้น
อืม
ยึดเข้ามา
อ่า
เราจะเชื่อมแต่หน้าแป้นแต่น็อตพวกลูกปืนพวกดุมต่างๆเนี่ยเราเพื่อการ service ที่ง่าย
อ่า ง่ายนะก็แค่ถอดเปลี่ยนแค่นั้นเลยโทรหาเราเดี๋ยวมีอะไรเตรียมไว้ให้อยู่แล้วเนาะ
ครับแค่ถอดเปลี่ยนเนี่ยอย่างเดียว ใช่ครับ ครับ
ครับโอเค
ครับผม
ประมาณนี้เนาะอ่ะสุดท้ายช่างแมนเดี๋ยวผมจะถามเรื่องถึงหลังการขายละ
ครับ
ก็นี้คุณผู้ชมก็เห็นนะว่าเอ่อโฉมที่เราขายจริงก็เป็นลักษณะนี้
ครับ
แล้วหลังการขายเรื่องการสร้างการอะไหล่อะไรเงี้ยผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าเรามีอะไหล่นะครับ
มีสำรองครับ
มีอะไหล่สำรองนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่อเผาตัด
ครับ ตัว ตัวนี้ก็คือตัวที่เราเตรียมที่จะประกอบแล้วของเราก็จะรื้อออกมารื้อจากจากโครงเราติดตั้งเสร็จเรารื้อออกมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วพ่นสีให้
อืม อ่า ใช่ อืม อ่า
ครับ
ไม่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเหล็กทั้งหลายพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
พวกเราก็ใช้เป็นเหล็กกล่องหนาสี่มิลเลย
ครับ
นะครับเรียกว่า อะไรเรามีครบแล้วกันอย่างนี้เนอะก็อยากฝากให้คุณผู้ชมพิจารณาของเราหน่อย
เรามีครบครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ผมคงมาแค่แนะนำในเรื่องของลักษณะของตัวที่เราขายจริง
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของการที่จะ ทดลองตัดเดี๋ยวเรายังมีต่อให้อีกแน่นอน
ใช่ครับ
ในสภาพแปลงอ้อยที่เรายังไม่เคยโชว์ให้คุณผู้ชมดู
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตัดแล้วก็จะมีมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆ
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้แล้วกันเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจยังไงก็ติดต่อมาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับเราพร้อมตอบทุกคำถามอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับยังไงวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ